ของนิติเวชวิทยา
บ๊ายบายฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะสลายไขมันแบบง่ายนะคะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
แต่ระหว่าง กองทัพที่ แต่ว่า
เริ่มจากเหยียดขา
ส่วนใหญ่ สภาพศพที่
ทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ
ไป ไม่น่าเชื่อว่ามันเริ่มเน่า
เรามาวอร์มข้อเท้ากันก่อนเนาะ
นะครับ
เอามือวางข้างลำตัว แล้วสลับ
เปลี่ยนแปลงก็คือการที่คนเสียแล้ว
เท้ากดเท้าลงหาพื้นค่ะ
ที่ ราชการได้โอกาสมามีการ
หมุนข้อเท้าไปทางด้านขวาค่ะ
เปลี่ยนแปลงให้โอกาสราชการในการวิ่งมา
แล้วหมุนไปทางด้านขวา
ก็ช่วงระยะเวลาฝีมือครับประมาณสองชั่วโมง
หมุนกลับอีกหนึ่งครั้ง
แล้ว ที่โรงพยาบาลนิติเวชวิทยาก็ใช้เวลา
ไปทางด้านซ้าย
ชั่วโมงซึ่งเก็บรวบรวม
แล้วไปทางขวาค่ะ
การที่ได้ว่า มันก็คือแก๊สนะครับตัว
จากนั้นชันเข่าขึ้นค่ะ เอามือจับฝ่าเท้าค่ะ
ที่ เราก็สามารถในการเปลี่ยนแปลง
แล้วดึงขาของเราเข้ามา
แต่ในระหว่างการตรวจที่เกิดเห็นว่า
เอาหลังเท้า
เหมือนกัน ก็
วาง
เราก็เปิดดูที่เกี่ยวก็ไม่พบร่องรอยของการ
หน้าขา
นะครับตุ๊กตาก็ไม่พบร่องรอยถูกกระแทกหน้าอกที่บอกว่ามีรอย
อ่ะ อันนี้ก่อนดีกว่า
ก็ไม่ได้พบร่องรอยการกระแทกทำให้เยื่อในเยื่อในส่วนแล้ว
เอา งอมาใช่ไหมคะแล้วแบะเท้าทั้งสองข้าง
เราก็พยายามติดตาม ถึงไม่ก็อย่างที่
ประกบกัน เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า
ที่จังหวัดไปนะครับ
จะทำ butterfly ก่อนเนาะ แล้วเอาเข่าตีกับศอกเนาะ
ก็บอกว่า
ให้ความยืดหยุ่นของ
ที่ก็
ข้อต่อสะโพก
ที่ เราได้
วางข้อต่อสะโพกกันก่อน
ในความหมายทั้งสิ้นทั้งหมด
หายใจตลอดเวลานะคะ กดปลายเท้าลงนะคะ
ส่งไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนมามอบตัวหรือไม่
จากนั้น
ไปเองนะครับไม่ทราบ ว่ามามอบตัวหรือยังนะครับดังนั้นตัวเลขที่ออกมาก็ไม่ได้ใช้
เหยียด เหยียดขาซ้ายออก แล้วเอา
จากมาถึงก็ได้นะครับหรือว่าส่วนใหญ่ก็จะ
เท้าขวา
ก็พนักงาน
ประกบกับ
สามหรือว่า
ศอกซ้ายค่ะ แล้วโยกซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเราอุ้มเด็กนะคะ ปลายเท้าซ้ายยังคงกดเอาไว้นะคะ
ใน
นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ
ระยะ การ
ก้นขวาเราจะไม่ยกนะคะ
ร่องรอยที่มีการเก็บเก็บรวบรวมด้วยส่วนต่างทับหลัง
ยืดหลังตรงๆหายใจ
แต่ว่า เราไม่ได้ไปในส่วนของเรือ เพราะเขาไม่ได้มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ตรวจของเรือว่า กองทัพเรือเป็นอย่างไร
โอเคคลายขาขวาค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่รู้เลยว่ามีการไป
ยังคงชันขา
อันนี้เป็นประวัติตรวจสอบในเรื่องนี้ไป
ขาขวานะคะ เอามือประ ประสานไว้ที่เท้าขวาค่ะ ถ้าใครไม่ไหวเอาเชือกคล้องได้ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวแล้วเตะขาขวาขึ้นค่ะ หายใจออกเข้าแมวหน้าท้อง แล้วกางศอกออกพยายาม ดึง หัวเข่าเข้าค่ะ ใช้สปริงเทคนิคช่วยนะคะ ดึงขาเข้าหาลำตัวเพิ่มค่ะ ทำต่อเนื่องนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ
ผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงไป
ค่อยๆลดขาลงนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าเป็นปากของเฉพาะของวัตถุ
แล้วยืด รู้สึกยืดเส้นใต้ขากล้ามเนื้อหลังขา
วัตถุที่ จุดมีคน
ด้านขวาทั้งหมดนะคะ
และทำให้จุดมีคนไม่ได้มีคนไว้ทีเดียวก็มีคนไว้ทั้งหมด
จาก วางค่ะ ขาลงค่ะ สลับข้างค่ะ
แต่บอกได้ว่า
พับขาซ้ายเอาหลังเท้าซ้ายวางที่ต้นขาขวาค่ะ
เราไว้ใจ เพราะเราอยาก
ดึงเข้ามาชิดลำตัวให้มากที่สุด ยืดตัวยืดหลังตรง
ก็เพราะว่า
ขยับขา
ก็เวลาที่มันมีการใช้ชีวิต
มือวางไว้ข้างลำตัว เดี๋ยวทำ half butterfly นะคะ
คนเราเวลาเวลาเครียด
กดปลายเท้าตรง เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาขวาไว้ค่ะ
เลือดมันก็เยอะเลือดมัน
Active ของไตรเซปส์ค่ะ
ก็จะเลือด แต่
ขยับให้รู้สึกเราได้ยืดสะโพกของเรานะคะ
คือเรื่องมัน เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกได้
ใครที่นั่งทำงานนานๆนะคะ ท่านี้แนะนำนะคะ
แก้ไขแล้วมัน
ถ้ารู้สึกเมื่อยก้นก็ใช้ท่านี้ช่วยหรือท่า butterfly แบบเมื่อกี้ที่พาทำไปแล้วช่วยได้นะคะ ต่อไปยกขาซ้ายมาไว้ที่ประกบที่ข้อพับแขนขวาค่ะ โอบแขนขวาเข้ามา
แต่ว่าเราไม่ได้มีการ
ยืดตัวยืดหลังเขม่าหน้าท้องเก็บ ปลายเท้าขวายังคงกดอยู่ โยกซ้ายขวาซ้ายขวา
และเรื่องเกิดที่
หายใจตลอดเวลานะคะ ไม่กั้นหายใจนะคะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่นะคะ
จะแก้ในกระบวนการ
ยืดสะโพกซ้ายค่ะ
ว่ากรณีที่เป็นกรณีก็นะครับก็อยากฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทางการของเราเนี่ยทำงานภายใต้กรอบกฎหมายและอำนาจหน้าที่ที่กระทรวงยุติธรรมทำไว้
โอเค คลายขาซ้ายลง ชันขาซ้าย มือประสานไปที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดตัวค่อยๆเตะขาลอยขึ้นค่ะ ยืดขาซ้ายตึงได้ตึงค่ะ หายใจออกค่อยๆเขม่าหน้าท้องสูบสะดือเก็บแล้วดึงขาเข้าหาลำตัวค่ะ แล้วคลายค่ะ
ก็สามอย่างนะ
ดึง
ก็คือว่า
คลาย
ที่เป็น
ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ
เดียว
ใครรู้สึกตึงมาก
รวม การ
ไม่ไหวเอาแค่นี้ได้ค่ะ
เดียวเนี่ย
ถ้าใครไหวขยับเบาๆค่ะ
ทำให้ถึงที่สุดครับ
ข้างซ้ายข้างขวาจะตึงไม่เท่ากันนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ข้างซ้ายส่วนมากของจอยจะตึงกว่าข้างขวาเนาะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ เราไม่เน้นฝืนเนาะ
แต่ว่า มัน
โอเค วางขาซ้ายลงค่ะ ขยับขาเล็กน้อยค่ะ ขยับขา สองครั้งเล็กน้อยค่ะ นั่งให้เต็มก้นนะคะ เท้าแยกประมาณความกว้างสะโพก หายใจเข้าส่งแขนชี้ขึ้นเหนือเพดานตัวตั้งฉากค่ะ หายใจออก บิดลำตัวไปทางขวา เอามือขวาวางไว้ด้านหลัง กดก้นสองข้างติดพื้นเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าดึงตัวกลับมาค่ะ หายใจออก มือซ้ายจับปลายเท้าค่ะ แล้ววางแขนซ้ายไว้ที่ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ากลับมา ถ้าใคร option แรกทำแบบเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครไหวบิดไปทั้งตัวเลยเนาะ แล้ววางศอกลง กดลำตัวหาพื้นมากขึ้น หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกบิดไปทางซ้ายค่ะ แล้ววางศอกได้วางค่ะ หายใจเข้ากลับมาพับตัวไปด้านหน้าเบาๆค่ะ ย่อยืดย่อยืดใช้สปริงเทคนิคนะคะ หายใจเข้ายืดตัวหายใจออกพับลงมา วันนี้ท่าง่ายๆในวันนี้ทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ